สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้ลูกค้าอยากจะให้ช่างใหญ่ตัดผมทรงนี้ wolf cut เนี่ย แบ่งผมหน้าหูหลังหูนะ ก็จะตัด หางถัดความยาวก่อน พอได้ปลายเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะยกขึ้นมานะยกขึ้นตรงนี้ หรืออยู่ข้างก็ตัดเลย layer ขึ้นไปเลย ยกขึ้นตัด ตัดเลย กลีบส้ม กลีบส้มยกขึ้นมาเลย ยกขึ้นตัดพิกเซล ตัดไปถึงไหน ถึงแค่กลางมือผมก็หยุดนะ ยกเก้าสิบองศาตัดเลย ยกขึ้น เก้าสิบองศาแล้วตัด ตัด ยกขึ้นแล้วตัด เก้าสิบองศานะ ตัดถึงไหน หลังไปหูเนี่ย ยกขึ้นแล้วตัด แล้วก็จับ เช็คแนวขวาง อัพไปดาวไปเลย เช็ค ยกขึ้น เก้าสิบองศานะ เช็คแนวขวาง ที่ตัดเราตั้งให้แล้วก็เช็คแนวขวาง สุดท้ายยกขึ้นไปเลย ยกขึ้นไป ยกขึ้นไป แล้วก็ตัด มาดูด้านข้าง ด้านข้างอ่ะ เราจะตัดอยู่ประมาณสัก ต่ำกว่าติ่งหูประมาณสักเซนหนึ่งนะ ต่ำกว่าติ่งหูเซนหนึ่งแล้วก็อากาศ ตัดเลย เราเลื่อนถัดไป ดูเชื่อมให้มันเชื่อมกับอะไร เชื่อมกับผมด้านหลังอ่ะ ชั้นที่สองลากลงมาเลย rolling cut ไปเลย rolling cut มัน wolf cut ไปได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ ข้างกันยกเลย อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยจะตัด wolf cut ไปได้จากไหนมา
ดูแล้วเนี่ย
ดูใน YouTube เหรอ
ว่าดูในยูทูบ
ใน YouTube หรือ Facebook
ดูใน YouTube
เหรอ แล้วมันก็มีแต่คนที่สั่งมานี่คือวัยรุ่นนะ
<laughs>
<laughs> ข้างหน้านี้ผมจะเอาสั้นขึ้นมานิดนึงนะ เอาสักปลายจมูกนะลูกค้านะ เปิดตาเปิดตาหน่อย rolling cut ไป ลากลงมาเลย ลากลงมา ลากลงมาแล้วก็ตัด หวีลงมาตัด มาดูฝั่งด้านนี้ ตัดตามติ่งหูประมาณสักเซนหนึ่งนะ ตัด rolling cut ไป ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สอง ชั้นที่สาม rolling cut ตัด เชื่อมด้านหลัง เชื่อม ดึงมาข้างๆ rolling cut ดึงมาข้างๆ rolling cut ผมส่วนหน้าดึงมา ดึงมาตัด เช็คดูซ้ายขวา ความยาวได้ครับ ดึงมาตัดเล็มๆไปๆออก เล็มไปๆออก เล็มไปๆออก ไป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  ยืดขึ้น ยกผมขึ้นตัด ปลายทิ้ง ความยาวเหลือเจ็ดนิ้วนะ ยกขึ้นแล้วก็ปล่อย center ยกขึ้นเลย ยกขึ้น up ขึ้นขึ้นมาเลย ข้างนี้ up ขึ้นขึ้นมาเหมือนกัน นี่เราก็อะไร แล้ว scissor แล้ว scissor เอาไปบาง แล้ว scissor ตรงจอนมันหนานะจอนนี่หนาหยิบมาแบ็ค แบ็ค สโตคัท ทำเป็นชั้น แต่ปลายมันบาง จะให้ลากไส้ยาวกว่านี้ หรือสั้นกว่านี้ก็ไปตกลงออกแบบกับลูกค้านะ ช่างใหญ่ก็ถามลูกค้าเรียบร้อยแล้ว มันก็จะตัดสบายนะ แบ็ค scissor แล้วก็บิด ข้าง ข้างก็จับแบ็ค โอ้ มันหนาสไลด์ ตัวครับ ตัวครับ ขอกระจก ด้านหลังนะลูกค้า เห็นความยาวไหม พอดีไหมด้านข้างสั้นต่ำกว่าหูเซนนึงนะ ซ้ายขวา อันนี้คือผมเป่าแห้งอยู่บ้านนะ มันจะฟูอย่างนี้นะ
ฟูที่บ้านผมเนี่ยฟูอยู่แล้ว
แต่มันฟูเป็นทรงไง เมื่อกี้ฟูแต่ไม่ไม่ไม่มีทรงแต่ตอนนี้มีทรงที่ชัดเจนนะ เดี๋ยวจะได้ให้สวยเลยอันนี้ จะได้ยกนี้ให้สวยเลย
โอ้ไม่ได้อะ
นะ
ถ้าไปไหนไม่เคยได้เลยผมอะ
วันนี้จะได้ให้สวย
<laughs>
แล้วก็ตัดเรียบๆไป ที่มันล้ำแหลมล้ำแหลม ตัดไปรูปอยู่ สไลด์บาง เดี๋ยวเชิญที่ วูฟคัทผู้หญิง มันมีวูฟคัทผู้ชายด้วย เป็นผู้หญิงผู้ใหญ่สว มันตัดได้ทุกเพศทุกวัยนะ ผมครับ สไลด์มันบาง สไลด์ออก ยกขึ้นสับแล้วมันบางก็ข้าม ข้าม ยกขึ้นเซนเตอร์มันนะครับยิบ ยิบ สไลด์มันบางไหมบาง ใช้ทิ้ง ผมนี่ผมก่อน ผมย้อนนี่ใช้ทิ้งเลย เอามือลูบขึ้นมือซ้ายลูบขึ้น ใช้ทิ้ง ไม่ได้ปล่อย สะอาดเลย ตรวจฐานทรง ตรวจแล้วตรวจอีก ดึงดูว่าซ้ายขวาเท่ากันไหม ดึงดูเท่ากันไหม แยก scissor ให้บางๆตัดแต่งจนกว่าจะสวยอ่ะสวยเมื่อไรก็ค่อยเลิก เราไม่รีบลูกค้าก็ไม่รีบ ตอนนี้มาเปลี่ยนตรงใหม่ ตรงที่ไม่เคยตัด ดูด้านหลัง รูปทรงเห็นความตุยไหม
อืม
จากกลางไปหู ดูด้านซ้าย ข้างข้างสั้นข้างหลังยาวนะ รู้สึกโล่งหัวไหม
โล่ง
<laughs> โล่งหัว
มัดตลอดไม่เคยได้ปล่อยเลย
มาตลอด ครับ ชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
ตุ๊ก
คุณตุ๊กมาจากที่ไหนนะ
คลองแปด
คลองแปดปทุมธานี
ปทุมธานี
ติดกับนครนายก ไปอีกสิบอีกแปดคลองก็ก็ชนนครนายกใช่ไหม
ใช่
ก็มาไกลเลยก็ขอบคุณ คุณตุ๊กแล้วก็ พี่คนขับแท็กซี่ด้วย
อืม
ขอขอให้นำไปต่อยอดเอาไปพัฒนาฝีมือนะตอนนี้ผมใส่แป๊กใส่สเปรย์ได้ไหม
ได้
วูฟคัทวัยรุ่น ส่วนมากวัยรุ่นก็จะ หนีบตรงหนีบตรงแล้วก็โค้งไปนิดๆนะ ข้างหลังก็ไดทุยทุยปกตินี่ก็ได volume ไปนะ ก็ขอขอบคุณคุณตุ๊กขอเดินทางกลับบ้านปลอดภัย จะใส่แว็กนิดนึงนะนิดหน่อย ครับส่งนะ ร้านตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสองนะ ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญ เขตสายไหมนะกทมหาไม่ยาก นั่งรถไฟฟ้ามาลงที่สถานีสะพานใหม่ ออกประตูสี่ เดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตร ร้านอยู่ขวามือนะ ชื่อว่าร้านกำเนิดซาลอน สอนฟรีเฉพาะในยูทูบกับต่อต่อด้วย จัดทรงให้มันเข้ารูปเข้าทรง หลังก็ดันขึ้นไปดันดันดันโค้งขึ้นไป มันมีความถี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะ ข้างหน้าตรงนี้ผมจะเอาปัตตาเลี่ยนไถๆไว้ที่นี่หน่อยนะ มันรกๆตุ๊กตายังไม่รู้ เปิดหน้าผากหน่อย ดันขึ้นไป ขนขนอ่อนเยอะ เปิดให้หน้าสบายสว่างสว่าง มันรก ประมาณนี้เลยครับ เห็นไหม
ได้
โล่งๆหัวหน่อย ขอสัมภาษณ์คนที่ติดตามมาด้วยเลย ไม่เห็นหน้าพี่วิจารณ์หน่อย ก่อนตัดแล้วตัดเป็นไงบ้าง
ก็โอเคนะคะ แบบเปลี่ยนลุคเลย
เป็นลุกเลยใช่ไหมจากผมไม่เป็นทรงไม่มีทรง
ตามแล้วส่ง
ครับขอบคุณครับพี่แล้วคนนี้วิจารณ์หน่อยก่อนตัดแล้วตัดเป็นไงบ้าง
หลังจากสวยมากคนตัดมามันดังเดิมอยู่เหมือนเป็นธรรมดา
มันไม่มีทรงมันยาวเท่าๆกันใช่ไหมแล้วผมอยากทรงด้วย
ใช่ผมจะสวย แต่ก็สวยหน้าอินเปลี่ยนหน้าเลยค่ะ
ได้ยิ้มเลยเหรอพี่ก็รวยอยู่แล้ว อิ่มทรัพย์อิ่มบุญ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ คือทรง wolf cut wolf cut wolf cut เอาวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับบ๊ายบายบ๊ายบายไปด้วยกันด้วย